ก็ห่างหายกันไปนานแล้วนะครับสำหรับคลิป Forsaken แล้ววันนี้ผมได้กลับมาทำคลิปแล้ว เย้ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Two Time Rework ซึ่งมันคือ Rework มาตั้งนานแล้วแหละ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Two Time Rework ในเกม Forsaken Two Time เนี่ย stat จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็ไปดูคลิปเก่าผมได้ ซึ่ง Two Time เนี่ยจะถูกเปลี่ยนสายจากเดิมที่เขาเป็นสาย Survival ตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นสาย Sentinel เรียบร้อยแล้ว Two Time เนี่ยจะมี 1 Passive และ 3 skill Passive Operation Two Time เนี่ยจะมีแถบอยู่ที่ด้านข้างขวาของหน้าจอ มีเพียงผู้เล่นเท่านั้นที่จะสามารถมองเห็น ซึ่งแถบนี้เนี่ยมันจะขึ้นเมื่อตอนที่เราเนี่ยใช้ skill 1ในการแทงฆาตกร หากแถบเต็ม Two Time เนี่ยจะมีโอกาสได้รับชีวิตที่ 2 ขึ้นเมื่อเขาตาย แถมเขายังได้รับ speed ขั้น 2 เป็นเวลา 6 วินาที และอ่อนแอระดับ 5 เป็นเวลา 12 วินาที skill ที่ 1 Sacrificial Dagger Two Time เนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็แทงฆาตกร หากโดนฆาตกรจะได้รับ buff slow rate ขั้น 2 แล้วก็ไม่สามารถใช้ skill ได้ และจะเพิ่มเลือดให้ Two Time จำนวน 10 หน่วย แต่ถ้าหาก Two Time ทำการแทงข้างหลังฆาตกร ฆาตกรเนี่ยจะทำให้ถูก stun เป็นเวลา 4 วินาที และจะเพิ่มเลือดให้ Two Time 20 หน่วย skill ที่ 2 Crouch Two Time เนี่ยจะทำการหมอบลง และจะได้รับสถานะตรวจไม่พบและมองไม่เห็น skill 2เนี่ยสามารถใช้ควบคู่กับ skill 1ได้ เพราะหากใช้ skill 2และใช้ skill 1จะเป็นการพุ่งและก็แทงไปข้างหน้า skill ที่ 3 Ritual skill นี้ Two Time จะทำการปัก glitch ลงไปบนพื้น และสร้างสัญลักษณ์เอาไว้ หากเขาได้รับชีวิตที่ 2 เขาจะเกิดบนสัญลักษณ์ตรงนั้นนั่นเอง เทคนิคและแนวทางในการเล่น Two Time เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ค่อยยากครับ skill 1ไม่จำเป็นต้องแทงข้างหลังอย่างเดียว เราควรแทงข้างหน้าก็ได้ เพราะถ้าคุณแทงข้างหลังแล้วมันแทงไม่โดน จะเป็นการเปิดโอกาสให้ฆาตกรนั้นตีคุณนั่นเอง ส่วนการแทงข้างหลังเนี่ยให้ใช้ในตอนที่ฆาตกรเนี่ยมันอยู่นิ่งๆ หรือว่าคุณคิดว่ายังไงมันก็ต้องโดนจริงๆ ส่วน skill 2เนี่ยก็ใช้ในตอนที่ฆาตกรมันตามหาคน ส่วน skill 3ก็ไม่อะไรครับ ก็แค่ปักไว้ แต่ trick ของผมก็คือการปักไว้ตรงมุมๆหน่อยๆครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ เวลาเราใกล้ตายเนี่ยห้ามไปอยู่ใกล้สัญลักษณ์ที่เราปักไว้ เพราะมันจะทำให้ฆาตกรเนี่ยหาเราเจอได้ง่าย ประมาณนั้นฮะ